สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาลองซิมเบิ่งบักโกนะครับ มาชิม ผมไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกอะไร แต่ภาษาอีสานจะเรียกว่าบักโกนะครับ พี่น้องครับ นี่หน่วยสีเหลืองๆ นี่ครับ มันน่าสิกินได้แล้วนะครับ พี่น้องครับ บักโกนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเอามากินมาซิมเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง ผมก็บ่เคยกินจักเทื่อดอกครับพี่น้องครับ ว่าเขากินจั่งใดนะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับ นี่ครับ บักโกนะครับ พี่น้องครับ โอ้ ผู้ใดเคยกินนะครับ เขากินทั้งเปลือกบ่ครับ หรือจั่งใด ลองเบิ่ง โอ้ หอมๆ ส้มๆ แซ่บตัวละครับพี่น้องครับ มันมีหน่วยอีกนะครับพี่น้อง ต้นนี้ดกครับ เฮ้ย โอ้ ส้มครับพี่น้องครับ แซ่บครับ ต้องยอมรับว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้กินบักโกนี่แหละครับพี่น้องครับ ได้ครั้งแรกเลยครับที่ผมได้กินครับ นี่ยังมีหน่วยอยู่นะครับพี่น้องครับ โอ้ แซ่บครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยนี่ หน่วยนี่ก็สุกแล้ว บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง ครั้งแรกที่ได้กินก็แซ่บเลยครับพี่น้องครับ อู้ แซ่บอีหลีครับพี่น้องครับ เอาไปเลยครับพี่น้อง